กล้องพร้อม slate พร้อม ทุย action
เอาละครับสวัสดีครับแฟนๆรายการครับวันนี้ครับ เรามาชมภาพบรรยากาศการแข่งขันนะครับงาน King of the Truck ประจำปี สองพันสิบสี่ นะครับณสนามเทพนครนะครับ วันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับในการแข่งขันครับจะเน้นรถปั๊มสายเครื่องสเวิร์นเครื่องไดเรกนะครับ แล้วก็มีคอมมอนเร็วมาเล็กน้อยครับสี่รุ่นนะครับเป็นรุ่นวีโก้ไททันนะครับ รุ่นยกสูงยีราฟนะครับในวันที่หนึ่งพฤศจิกาที่ผ่านมานะครับ นี่ครับเรามาดูรุ่นแรกเลยครับรุ่นไดเรกอีซูซุนะครับ นี่ครับคันแรกครับตัวเต็งเลยครับจากทางช่างฤทธิ์ท่อไอเสีย นี่ครับ ทุกปีครับรุ่นแรกก็เป็นรุ่นไดเรกอีซูซุครับเป็นประเพณีมาเลยครับ นี่เป็นอีซูซุดีแม็กครับ อ่ะ run แรกครับ สิบสองแปด นี่ครับคันที่สองครับจากเอเทอร์โบนครปฐม นายุทธจันทบุรี ออกไปแล้วครับแต่สับเกียร์ไม่ค่อยดีครับเวลาหลุดไปสิบสามเลยครับ นี่ครับมาดู run ที่สองครับ นี่ครับจาก วิทท่อไอเสีย สิบสองหกครับ รู้สึกเวลาจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสำหรับวิทท่อไอเสีย นี่ครับคันต่อมาครับเอโทโบนครปฐมครับ มาในความมั่นใจนะครับสำหรับสนามนี้ปีนี้นะครับ แชมป์ตกเป็นของเอเทอร์โบไปเลยนะครับ นี่ครับ สิบสองศูนย์หนึ่งเจ็ด ครับ มาชมรุ่นสเวิร์นชัมเบอร์ ซี ดี ห้าหกครับ รุ่นยอดนิยมครับตระกูลมิตซูนะครับนี่ครับคันแรกครับจากไฮเทคยนต์ มาไกลจากชลบุรีครับ ดาวลอยดีเซล โอ้โหออกหน้างัดเลยครับ เวลาใช้ได้ครับพิกัดสิบสองวิ นี่ครับหนึ่งคันครับจากช่างเอ็กเพชรเกษมสี่แปดครับวิ่งคู่กับช่างหนุ่มรังสิต นี่ครับช่างเอ็กเป็นตัวเต็งหนึ่งอู่ครับในรุ่นเซเวอร์นะครับ ผลงานไม่ธรรมดาครับ ได้แชมป์กับทุกปีนะครับ อีกหนึ่งคันครับจากช่างเอ็กเพชรเกษมสี่สิบแปด คันนี้ครับสิบสองสี่ครับหมายหนึ่งคันครับ บอดี้ไทเกอร์ครับแต่หัวใจมิตซูบิชิครับ อ้าวรถมีปัญหาครับเร่งแล้วเครื่องปอดไปเลยครับตามช่างเอ็กคันนี้นะครับไทเกอร์ นี่ครับช่างหนุ่มรังสิตครับ run สองครับสตาร์ด้า นี่ครับมาดูรุ่นนี้ครับวีโก้โปรครับจากเอโทโบนครปฐมครับ วีโก้โปรรุ่นนี้ครับไม่จำกัดเกียร์ระบบส่งกำลังครับ มาดูว่าปีนี้เอโทโบจะวิ่งเวลาเท่าไหร่นะครับ โอ้ออกตัวดีทีเดียวครับ มีเสียอาการเล็กน้อยเองนะครับ โอ้โหพิกัด เก้าจุดสี่ ครับถือว่าเร็วที่สุดในประเทศไทยครับในรุ่นวีโก้โปรนะครับ เอาละครับเรามาดูในรุ่นสเวิร์นชาร์เบอร์โปรและ Open ปั๊มสายครับ นี่ครับสเวิร์นโปรครับออกไปแล้วของช่างเอครับยนต์ ซี เอ็ม สี่สิบ นี่ครับส่วนของน้ำเหม่งครับคันแดงครับวิ่งในรุ่น Open ปั๊มสายครับ ไปดีครับ นี่ครับน้ำเหม่งครับ สิบเอ็ดสอง ครับ นี่ครับ เวลานี้ที่หนึ่งผมว่าเป็นของใครครับคงเป็นของเข้าแน่นอนครับ นี่ครับช่างเอ็กปีนี้มาครับ ลงทุกรุ่นปีนี้ในรุ่น ปั๊มสาย โอ้โห สิบเอ็ดจุดเจ็ด ครับ เอาครับมาชมกันต่อครับในรุ่นไดเรกโปรครับ เจออีกแล้วครับคู่นี้ครับช่างวิทย์ท่อไอเสียกับเอเทอร์โบนครปฐม มาดูเวลาครับว่าใครจะคว้าแชมป์ในรุ่นไดเรกโปรครับ นี่ครับช่างวิทย์ออกไปแล้วครับรอบนี้ดีมากเลยครับคัดไม่ลื่นแล้วนะครับ เอออกไปไม่ค่อยดีครับ นี่ครับสิบเอ็ดสองครับสิบสามสี่ครับ เวลาอย่างนี้ครับน่าจะเป็นแชมป์ได้เลยนะครับสำหรับช่างวิทย์ท่อไอเสีย นี่ครับบรรยากาศรวมๆคันต่อมาครับบำรุงดีเซลสายสี่ครับ เก่งเฮดเดอร์โทโบ เที่ยวนี้มาล้อยางใหม่เลยครับ นี่รันสองครับ เก่งเทอร์โบวิ่งกับช่างเอ็ก บำรุงดีเซล รุ่นนี้ครับที่หนึ่งช่างวิทย์ถ้อยเสียครับ นี่ครับรุ่นต่อมาครับรุ่นยีราฟนี่ครับยกสูง Turbo Standard ครับ โอ้ช่างออฟครับออฟโปรสปีดนี่ครับ นี่ครับยกสูง Turbo Standard เดี๋ยวนี้วิ่งกันดีนะครับ วิ่งพิกัดสิบสามต้น
เวลาเดียวทีเดียวครับ รถมีปัญหาอะไรหรือเปล่าให้แจ้งเจ้าหน้าที่
นี่ครับคันต่อมาครับ ไก่จูเนอร์
รบกวนแจ้งเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับรถมีปัญหาอะไร
ต่างชาติก็เข้ามาดูครับฝรั่งนะครับงงครับกระบะเมืองไทย
เพราะฉะนั้นรถเหลือสี่คันพอดีพอดี
นี่ครับรันสองครับ จากออฟช่างออฟโปสปีด เสียงยางหนึบนี่ครับนี่ครับท่านผู้ชมนี่เข้ามาดูในค่ำคืนแล้วนะครับ เขาเริ่มทยอยเข้ามาแล้วนะครับ ทั้งลูกเด็กแดงวัยรุ่นครับชอบครับกระบะพศนี้
และหยุดอยู่ที่เรียบร้อยครับ
นี่ครับดูรุ่นอีกหนึ่งรุ่นครับสวยงามทีเดียวครับในรุ่น All New D-Max ปากห้าสิบครับ
ของคุณเนวินนะครับสีน้ำเงินนะครับคุณเนวินชอบครับ
นี่ครับคันนี้ครับ All New จากเอยาเปอร์เซ็นต์ผู้จัดการโอ๊ตครับ วิ่งกับน็อตปิ่นเก้าดีเซลครับ สีสันสวยคู่นะครับ มีเสียการเล็กน้อยครับ
คู่ต่อไปครับมาครับมา
นี่ครับมาแล้วครับ ออฟครัวลุงยาโปสปีด โอ้ช่างออฟนี่ครับ
ต่อไปครับจาก
เวลาดีครับ สิบเอ็ดจุดศูนย์ คันต่อมาครับหมูหยองครับมอสซิกนายครับเซเว่นเลสซิ่งครับ
โอ้ยเล็กน้อยครับไปได้ครับ ด้วย